สบายดีพี่น้อง กะสุขสันต์ครับวันลอยกระทง ก็สวัสดีครับ เอ้า เรียบร้อยเลยโอ้ย ครับอยู่กับนายเทกุดำนมไทย Channel ครับยูทูบที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรนะครับพี่น้อง แห้งโพด <laughs> ครับวันนี้ก็มาพบพอกันครับมือ ล้างรถครับผม มาเบิ่งทีมงานใส่อุปกรณ์เนี่ยได้ครับล้าง อันดับแรกก็เป็นหลักๆก็คือเครื่องพ่นยาครับตัวนี้เป็นอาซีดที่ตม บอกดินโคลนแข็งๆครับตัวนั้นก็ใส่กันได้ดีครับผม นี่ตัวนี้ใส่กันได้ดีครับพวกอาซีดดินโคลนแข็งๆครับพวกช่วงล่างเนาะ มาได้แข็งล่างบ่ออกครับ นี่ อ่านเนาะ ที่แข็งนี่บ่เหลือ
แรงดันเนาะ
แรงดัน
โอ้ไปมันแล้ว
มาเลยมันแหลมดี แต่ก็มีสายยางไงครับสายยางไง สายยางนิ้วหนึ่ง มาเบิ่งใส่เครื่องตัวไหนนี่ครับ ตับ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 อยู่นี่ เอ้ยข้าพยังเหรอ เครื่องสามแรง สามหรือหาบุล่ะ3 นิ้วครับ3 นิ้วแล้วทดลงไป นิ้วหนึ่ง หลีดออกมาเป็นสองทางครับนิ้วหนึ่ง ทางหนึ่งครับหลังฟังหนีฟังทางหนึ่งมาฟัง สองทาง น้ำแห้งครับ ไหลจากๆเลย วันเนียวเทวดา <laughs> โอ้เป็นยังนอบัดนี้ <laughs>
พูดเพียงแล้ว
โอ้ย มันถึงน้ำบ่เนาะ
ถึงน้ำแล้ว
โอ้ยมาเดียนถึงน้ำดิ เดี๋ยวพักผ่อนก่อน
เย็นมันแห้ง
<laughs>
แรงดันครับธรรมดาเว้ยติดกันบักหลาย
โอ้ต่างกันมันแหลมแหลมกับกวางเนาะ ไอ้ทัด นี่บ่ทัด เนี่ย ไม่ล่ะ นอนโคโลอยู่ <laughs> น้องนางไงครับ ส่วนไหนก็พันเรียบร้อยแล้วครับคุณ ตาเบิ่ง เอาว่าล้างอยู่น้องสาครับพี่น้อง สากับ เหลือก็ปลาปามหกเนี่ยกับพวกยังดอกเพราะมันหุ่ม ตัวนี้ล้างแล้ว เป็นว่าแล้วล่ะเพิ่นเอาแล้วดีละประมาณนี้ เลยไปสร้างไปลุมขั้นใหม่ ครับ เรียบร้อยครับต้น เอ้า ไอ้ปึ๊ด โอ้ เรียบร้อยครับไอ้กำบาล ส่วนโรลเลอร์หยอดน้ำมันเราก็ยังอยู่เช่นเดิมครับ รู้เลยหยอดน้ำมันลูกปืน3ตับครับข้างนี้ ลูกปืน3ตับที่ผมยัดไว้นี่ กำลังแตกลูกนี่ ลูกเดียวกำลังเป็นนี่แต่ว่าบอลรุดออก ก็จบฤดูกาลครับปีนี้ จบฤดูกาลเรียบร้อย แต่ว่าส่วน2ตับข้าง บ่อยู่ครับพี่น้อง สองตับข้างนี้เปลี่ยน เกือบเบิดสู่ลูกยังลูกหลังลูกสุดท้ายลูกเดียว คือซื้อมาใส่เบิดแกนเลยครับเขาสุดเขาประกอบมา กะเป็นของ น่าจะเป็น ก็บ่มั่นใจพี่น้องของฟาร์มเทคกับบ่ฮู้กันบ่มั่นใจครับน่าสิแม่นอยู่1 2 3 4ครับ เปลี่ยนเบิดแล้วเหลือแต่ลูกหลังกับลูกบน ลูกบนก็บ่ได้เปลี่ยน แต่ว่าไอ <laughs> อันนี้ ล้อน้ำนี่คือ เปลี่ยนแขนใหม่ครับแขนเอาแขนเดิมมาใส่ แขนงอพี่น้อง แขนงอนี่เกิดจากหลายสาเหตุครับบ่ว่าสิเป็นแท็กตึงถอยต่ำขั้นหน้าครับเปิดหน้าแคบ แท็กตึง มันหลายมีหลายสาเหตุครับ แต่ว่า70นี่ส่วนมาก70มันสิบ่ค่อยเป็น มันแขนมันเขาแปลงมาใหญ่เนาะมันสิเป็น60สมัยก่อนเป็น60ส่วนมาก ตามมันนะครับเดี๋ยวเก็บอีกรอบหนึ่ง นักรบคำผัน ได้นี่ก็ลุ่มน้องนางไอครับ ท่านไหม น้องนางไอ93จะให้ดีก็ต้องขยายปากครับ จะให้ดีแห้ง ปากแคบ ไรเนี่ย <laughs> ก็ยังอ่ะ เอาต่อครับ น้ำเขาเครื่องมัน <laughs> น้ำเขาเดียน ทำการ เดี๋ยวตัดไม้ครับใหญ่รถมาฟังทีบัดนี้ มองไอ้คำพันอยู่ครับลุมเลยสองขัง ฟังหนึ่งไซนั่นฟังหนึ่งไซนี่ เดี๋ยวเอาแรงดันมาฉีดเพิ่ม ตัดปากครับตัดช่วง ทางเขา ตัดแล้วก็ขยายออก จาก60 เซน70 เซน น่าจะดี อยากเบิด <laughs> โอ้น้ำแห้งครับพี่น้อง แต่การเลยสุดนี่ ต้นน้ำกับน้องสา ท่านี่ก็จกดัก <laughs> จกดัก
เองว่ายิงขาทัดเอา โอ้ อีกขาทัดตรงนี้
บ่รู้สิ
ก่อนเนาะ เออ ครับมึง
<laughs>
เรื่องอยู่ไกล
อ่ะ
ออกไปเลย
ออกแล้วคนสีออกแล้วจะหน่อย <laughs> คนสีออกก่อน <laughs> 300 ชั่วโมงครับพี่น้อง300 ชั่วโมงครับปีนี้ ระยะเวลาเกี่ยวสันครับสัน ปีนี้ยอมรับว่าสัน ต้นน้ำครับก็เป็นต้นน้ำสัน ระยะเวลาเกี่ยวแป๊บเดียวครับผมแต่ว่ารถไม่ช้ำครับเกี่ยวแบบนี้รถไม่ช้ำบอกเลยครับ แต่ก็ได้ไม่เยอะแล้ว เซวโรโบซัมเนาะ มันได้บ่ไหลพี่น้อง โอ้หลังรถแล้วมันสิได้กินปลาด้วยครับ <laughs> น้ำบกเลย ข้าวเขตผมปีนี้มันก็แบบว่าแล้วครับ ปีนี้เกี่ยว650พี่น้อง ข้างล่างเป็นให้หน้าครับ คนละหมู่บ้านข้ามไปกับคนละหมู่บ้านเนี่ยตัวนี้เป็นขั้นแดนผม เขตขั้นแดนครับ บ้านผมก็มาสุดเนี่ย สุดตรงนี้ อันนี้ก็คนละหมู่บ้านบ้านป้าพ่อครับฝั่งนี้ ตัดอ้อยต่อครับผม แปลงอ้อยครับผมครับบ้านป้าพ่อก็อีกแปลงหนึ่ง ฝั่งหนึ่งไปแปลงหนึ่งฝั่งหนึ่งก็แปลงหนึ่งครับ100 กว่าไร่ปีนี้ อันนี้ก็เตรียมปลูกมันแล้ง <laughs> ก็จบฤดูกาลครับเบิดข้าวเบิดน้ำหมดละบ่มีเบิดแล้วละมีก็มีแต่โซนอื่นแล้วครับหรือว่า โซนใดยังเกี่ยวบ่ครับ ยังมีเกี่ยวบ่น้อ โซนผมหมดแล้วล่ะบัดนี้ ล้างรถเรียบร้อย เช็คยอดไล่เก็บเงิน แบ่งกันแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง ดีๆรถเกี่ยว แบ่งทีมงาน ปกติก็ล้างอยู่บ้านแล้วครับมัน ปั๊มบ่ดี มันบ่ดีแล้วครับปั๊มมันอันเดียวรถสองคันมันใส่น้ำไหล ครับ ต้องใส่เครื่อง ดินก็ดินเหนียวพี่น้องดินติด ดินเหนียว ดินโพน แต่ว่ามีแปลงหนึ่งอัน เขาว่าแปลงใดดอกเขาว่าอยู่หลังบ้านผมนี่ล่ะ แถวๆนี่แหละครับ ที่เว้าความกันอยู่พี่น้อง อันหน้า16ไร่เกี่ยวข้าวได้20กว่าสอบ <laughs> เขาโซเลกันจักแม่นบ่แม่นตัวนี้ต้อง ไปสอหาอีกทีหนึ่ง นี่ยินได้เขาว่า หน้า16ไร่เขา20สอบ มันสิหว่านถิ่มบ่ สาเหตุเกิดจากหยังบ่ฮู้ครับผมบ่ฮู้ยินแต่เขาว่าบอกให้ฟัง <laughs> อ้าวพ้อกันใหม่ครับ เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดติดตามครับผม มีเรื่องเล่าดีๆกับสี มานำเสนอ ต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม